สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมากำจัดเพลี้ยนะคะในต้นมะเขือนะคะคุณผู้ชมนะคะ มดแมลงเพลี้ยนะคะต่างๆนะคะมากมายเลยนะคะตามต้นพืชนะคะเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมนี่มะเขือของแม่วีกำลังที่จะเจริญเติบโตนะคะ ก็จะมีพวก เพลี้ยนะคะ มารบกวนอีกแล้วนะคะมดแมลงก็เยอะนะคะ เพราะว่านะคะ พวกมดแมลงกับเพลี้ยนะคะก็จะเป็นของคู่กันนะคะ มดนะคะจะเป็นพาหะที่จะนำเพลี้ยนะคะขึ้นมากัดตรงยอดนะคะยอดมะเขือเลยนะคะทำให้นะคะมีผลต่อการเจริญเติบโตของ ต้นพืชนะคะจะไม่ติดดอกติดผลนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะมานะคะแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะคะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะที่จะ มากำจัดพวกเพลี้ยนะคะมดแมลงนะคะตามต้นพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นพริกนะคะต้นมะเขือนะคะพืชผักสวนครัวนะคะ ที่มีมดมีแมลงมีเพลี้ยนะคะเราก็ ใช้สูตรนี้จัดการเลยนะคะตามแม่วีไปเลยค่ะคุณผู้ชม และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นอันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะคุณผู้ชมสำหรับน้ำส้มสายชูนะคะก็จะช่วย ไล่พวก มดพวกแมลงพวกเพลี้ยต่างๆนะคะคุณผู้ชมพวกหนอนนะคะซึ่งน้ำส้มสายชูนะคะเมื่อไปโดนตัวนะคะของศัตรูพืชนะคะก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวนะคะแล้วก็จะทำให้ศัตรูพืชของเรานะคะหนีไปเลยนะคะไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะคะ และแม่วีก็จะใช้เป็นใบยอนะคะคุณผู้ชมสำหรับใบยอและลูกยอนะคะก็จะช่วยนะคะไล่มดแมลงหนอนได้นะคะแล้วก็เพลี้ยนะคะคุณผู้ชมนะคะ และแม่วีก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ1 ลิตรค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะฉีกนะคะฉีกใบยอนะคะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ผสมไปในน้ำเปล่าเลยนะคะ ไปเลยนะคะคุณผู้ชม ชิ้นเล็กๆนะคะประมาณ 4-5 ใบนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะขยี้นะคะขยี้ ใบยอนะคะ ให้เป็นน้ำเขียวๆเลยนะคะคุณผู้ชมขยี้ในน้ำนี่แหละค่ะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็นะคะให้คุณผู้ชมนะคะใส่ เติมนะคะน้ำส้มสายชูไปเลยนะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วคนนะคะคนส่วนผสมเลยค่ะ ทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วให้คุณผู้ชมนะคะนำไปตั้งพักไว้1คืนนะคะเพื่อให้น้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็ใบยอนะคะทำปฏิกิริยากันนะคะคุณผู้ชมนะคะตั้งไว้1คืนเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วเมื่อคุณผู้ชมนะคะตั้งทิ้งไว้1คืนนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะจากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะนำนะคะน้ำเปล่า1ลิตรเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็น้ำยาของเรานะคะ1-2 ช้อนโต๊ะนะคะใส่ไปเลยนะคะคุณผู้ชม แบบนี้นะคะแล้วก็เรานำนะคะไปฉีดพ่นนะคะกำจัดพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะเช่นหนอนเช่นเพลี้ยมดแมลงนะคะ ไปเลยค่ะเราไปจัดการพวกศัตรูพืชกันเลยค่ะ สำหรับนะคะมีเพลี้ยมีมดแมลงแบบนี้นะคะเราก็ฉีดพ่นเลยนะคะให้คุณผู้ชมนะคะฉีดพ่นนะคะทางใต้ใบนะคะให้โดนตัวเพลี้ยเลยนะคะ นี่ค่ะทำให้เกิดใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะนี่ค่ะ ตรงยอดเราก็ฉีดพ่นเลยนะคะคุณผู้ชมและสำหรับสูตรนี้นะคะให้คุณผู้ชมนะคะฉีดพ่นนะคะ2 อาทิตย์ต่อครั้งนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ พืชผักสวนครัวนี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โห นี่ค่ะพวกเพลี้ยนะคะเยอะแยะเลยนะคะต้นมะเขือนะคะต้นพริกก็เราก็ ใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะดูนะโอ้โหใบหงิกใบงอแบบนี้เลยนะคะนี่เลยโอ้โห นี่ค่ะใบหงิกใบงอแบบนี้นะคะเพลี้ยนะคะเราก็จัดการเลยค่ะคุณผู้ชมป้องกันเลยนะคะใช้วิธีนี้เลยนะคะฉีดพ่นนะคะ คุณผู้ชมมีกี่ต้นคุณผู้ชมก็นะคะฉีดพ่นเลยนะคะ ค่ะและสำหรับสูตรนี้และวิธีนี้นะคุณผู้ชมก็ลองนำนะคะไป กำจัดพวกเพลี้ยมดแมลงต่างๆนะคะที่ เป็นศัตรูพืชนะคะเช่นหนอนมดแมลงเพลี้ยนะคะแล้วก็ใช้สูตรนี้นะคะ ป้องกันและกำจัดเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นสูตรง่ายๆนะคะที่คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ